มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมากินข้าวอยู่ที่น้ำเปลี่ยนยอลปาเนาะ มากคนมากคนมากท่านผู้ชม บ่แม่ แม่คันสมมุติว่าลูกสาวใส่ชุดลอยน้ำสิให้ใส่บ่ บ่ห่วงบ่หามอีก จะได้วิก จะเป็นเส้นทางของธรรมศาสตร์เนาะ
Yeah. All right.
สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะกับสุขศักดาล่ะกะ อีแม่เพิ่นน่ะเพิ่นอุ้มหลานเพิ่น
อ้าสิไปลินเลยเด้อนี่เด้อสิไปลินหยังสหยัง
น้ำเปลี่ยนยลปา
น้ำเปลี่ยนยูรป้าวะ
โดยที่ไอ้ฟุกสิพาไปลินเนาะมื้อนี้พาอลินไปอเวนเจอร์ แม่นบ่ ไปเดี๋ยวเราออกเดินทางต่อก่อนเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันค่อนข้างจะจะร้อนเนาะเราก็เลยว่าไปเที่ยวไปพักผ่อนเนาะในสถานที่ที่แบบว่า เย็นๆหั้นน่ะเดี๋ยวไปจั่งใดติดตามภาพบรรยากาศนำกันเนาะไป เราจะไปโซนหาดอาหารเนาะแต่ว่าเรามาจ่ายคนหนึ่งสามสิบพันเพื่อจะขึ้นไปทางเทิงเราสามารถเลือกกิจกรรมได้เนาะเรามา อ่าประชาสัมพันธ์เพิ่นในจุดแจ้งปีอยู่นี่เนาะ นี่มื้อนี้วันอาทิตย์คนค่อนข้างจะหลายเด้อ เดี๋ยวเราไปถาเดี๋ยวจะมีรถไปหับเนาะ คนหนึ่งสามสิบพันถ้าว่าเราจะขึ้นไปในโซนของหาดอาหารเนาะ มันก็มีกิจกรรมหลายอย่างให้เราเล่นเด้อแบบพวกรถ เอ ที วี อิหยังรถรถอิหยังก็รถหับบ่ที่เขาขี่นะก็ค่ะนี่คือน้ำเปลี่ยนยลปาเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในภูเขาควาย เขตภูเขาควายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้ๆกับนครหลวงเวียงจันทน์ขับรถออกมาแป๊บเดียวก็ฮอดเนาะ บรรยากาศร่มรื่นขนาดเลยได้ นี่เขาบอกว่า อะไรเนี่ยความปลอดภัยมาก่อนเออเขามีรถอันนี้มาหับไปโอ้แบกแบกแบก เบิดกันบ่ เบิดกันอยู่บ่
เบิร์ดเบิร์ด
เบิดเนาะ ไปอลินนั่งหน้าบ่
ส่วนแจ้งปีได้เด้อเนาะ
เดี๋ยวปีน้ำผลนี่
ปีแน่น่ะ ปีได้ทุกอย่างอันนั้นนะ
น้ำไผ แจ้งปีก่อนเนาะโอ้อลินได้นั่งหน้าวะนี่ ว้าไผได้นั่งหน้าบ๊ายบายไว้ บ๊ายบายไปขึ้นวิก ไปขึ้นเฮา บริเวณเขต น้ำเปลี่ยนยอลปาเนาะ ว้าวเฮาคือมาอันนี้แท้เว้ย ตากแดดได้บาทนี่ เออใครแต่อลินได้นั่งหน้าเนาะ ป้าบักแดดแดด สิ่งที่เฮาได้พกมาก็คือเต้านม <laughs> โอ้ยงามเด้พุ่นน่ะ ป้าเบิ่งบรรยากาศเนาะ ชมบรรยากาศชมวิวไปนำกัน แล้วก็อยู่ในนี่จะเป็นเขต ป่าแบบร่มเย็น แต่มื้อนี้บ่บ่บ่เย็นปานใดแหละ เพราะว่าแดด <laughs> จะมีกิจกรรมเนาะขี่ เอ ที วี นำขี่ เอ ที วี แม่นคนหนึ่งแสนหกสิบห้าพันกีบคันเราขี่คนละคันได้บ่เนาะเพราะว่าต้องนั่งนำกันเออ
ได้ ได้
อู้ค่ะเว้ยลมมันจะเป็นสายน้ำเนาะลำธารอยู่ทางลุ่มแต่ว่าบ่จะบ่มีน้ำช่วงนี้
คนละกันก็ได้
อันนี้มันเล็กกัดยอระปาใหญ่กว่า
ตัวนี้แม่นอ่าน้ำเปลี่ยนยอลปาเนาะใกล้ๆกับเวียงจันทน์เราขี่ออกมาจักกิโลก็ได้หกสิบบ่เจ็ดสิบเนาะประมาณหนึ่งชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆขับออกมาอุ้ยสายน้ำเบิ่งไหมปลาลิ้นน้ำได้คือสิคักเนาะแต่ว่าเราตากแดดตอนนี้ก็บ่คักปานใดละ
หกสิบปลาย สิบปลายเจ็ด
<laughs> ว้าวโอ้คักบ่
โอ้ยหัว
หัวเซยมองหน่อยๆหั่นนะจะขี่รถพาซ้ายหนาบางยายเนาะผ่านลำธารอันหนึ่งอ้าวขี่ เอ ที วี คือสิคักเนาะ
และ ที เอ ที วี อ่ะ
มันหล่อแถวนี้เจ๊เราจะเราเป็นแบบกิจกรรมก็คล้ายๆกันกับอยู่น้ำกัดยอลปาเนาะแต่นี่คือน้ำเปลี่ยนมันจะหน่อยกว่าน้ำกัดยอลปาแต่ว่ามันจะไกลไก่เวียงจันทน์หลายกว่าถ้าน้ำกัดยอลปาจะไปอุดมไซบ่ไกลๆหนึ่งเด้โอ้เพิ่นบีบแกเนาะเพื่อบอกว่ามีรถมาเด้อ
อ่ะอยู่แถวนี้
เฮ้ยแดดเกินเรามาหอดส่วนหาอาหารเนาะพี่น้องเนาะเขาก็จะมาหล่อเบิงส้มบรรยากาศเนาะไปเป็นการมาเที่ยววันนี้วันอาทิตย์คนหลาย
มันมีแต่สามอย่างชื่อเดี๋ยวนี้น่ะ ลิ้นน่ะ
ไปเขามานั่งในโซนหาอาหารโอ้มันมีสระว่ายน้ำอยู่นี่ว้าว
ตอบตู้น่ะ
มีสระว่ายน้ำให้เราเล่นด้วยจ้าเขาบอกว่าให้ใส่บิกินี่ได้ใส่บิกินี่น้องหลินบ่
บ่ บ่โลก
บ่ลงอุ้ยแมงกะเบือจับหลังเราโอ้ยแมงกะเบือจับหลังเราอ้าวเจอไทยเมืองคงนำกันเว้ยอ้าวเจอไทยเมืองคงนำกันสบายดี
ได้แม่บ่ได้มาบ่
สบายดี แม่ ในภาคส่วนของอาหารเนาะเพิ่นก็ให้กับแกล้มมาก่อน <laughs> กับตำส้มตำส้มนี่มาแต่เหิงแล้ว ก็สิแบบว่า เพื่อกับแกล้มเนาะให้เฮานั่งแกล้มนั่งชิลชมบรรยากาศหาของกินครบ แล้วเฮามากินข้าวนำกันมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมากินข้าวอยู่ที่น้ำเปียนยอลปาเนาะอุตส่าห์ขับรถออกมาตั้งแต่นครหลวงเวียงจันทน์ออกมานี่หกชั่วโมงไปเนาะ เออชั่วโมงกว่าๆเพื่อออกมานั่งมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์แน่นักท่องเที่ยวหลายหลายท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่แบบว่าใกล้ๆกันกับนครหลวงที่คนนครหลวงเขาเจ้านิยมออกมาเที่ยวเนาะ
เปิดเปิด เปิดประเทศแล้วมันก็คือคืนแล้ว
เนาะช่วงนี้เขาเปิดประเทศแล้วมันจะครึกครื้น
เปิดประเทศแล้วมัน คนเข้ามาได้เลย
แม่น
ยังไม่พูดมาก่อน
ว้าวเฮานั่งอยู่
มีทอดทางมีต้มยำปลาหนึ่งน้ำ
ในโซนอาหารเนาะ แล้วก็จะมีสระลอยน้ำทุกคนอยากเห็นทบิดใส่เครื่องลอยน้ำบ่ <laughs> โยน
หรือว่าอยากเห็นสรุปเอง
โยน <laughs> จะใส่ก็ใส่บ่
ใส่ของอาลินเนี่ยมาสองชุด
<laughs> บ่แม่
อยากเห็นอาลินซะว่าซั่นเอาอันนี้เด้ต้องหัก
แม่ คันสมมุติว่าลูกสาวใส่ชุดลอยน้ำสิให้ใส่บ่
จะเป็นน้องใช่หรือ
<laughs> บ่ห่วงบ่ห้ามอีก <laughs> นั่นเด้
มันหุ่นดี มันมั่นใจว่าหุ่นดีแล้วเหรอ
บอกให้คิดเนาะบอกให้คิด มาโซนสวนน้ำเนาะ เฮ้ยอลินลินน้ำได้เสย ว้าวอลินลินน้ำได้เสย จะเป็นสไลเดอร์เนาะพอดีแดดแบบว่าบางๆเนาะสามารถมาลินน้ำบัดนี้ เออเป็นตะมวนเด้ ว้าวอลินคักบ่คักบ่ คักบ่คักบ่ เอ้ย คนมากคนมากคนมากค่ะผู้ชม
แม่ขามันดีดีคือกันเด้ค่ะ มันเก่งกว่าตอนมันยังหน่อยเด้อ
ไป
ปล่อยปล่อยมันโลด
เดี๋ยวน้องจะไปขี่รถ เอ ที วี เนาะค่ะไปหล่อเบิ่งกิจกรรมต่างๆไปตัวนี้เป็นโซนเขาขี่รถอันนั้นเด้
เด้
รถเป็นแบบรถหยังก็เอิ้นรถรูทบ่
รถ รถอิหยังเกาะ ข้อย
เออจักรถอีสัง เดี๋ยวมันจะเป็นรถแบบนี้ นี่จะขึ้นไปสตาร์ทอยู่เทิงพุ่นเนาะแล้วก็ลงมานี่แต่ว่าเฮาบ่ได้อยู่นี่เฮามาโซนนี้ ว้าวเป็นโซนของ เอ ที วี ตัวนั้นขี่หลายกว่าแม่นบ่
เออตัวนั้นแป๊บเดียวนี่ฮะประมาณหานาทีแล้ววะ
บ่ โอ๊ย
บ่ฮอดคันเฮาขี่ไปโดยที่บ่ถ่ายรูปประมาณสามนาที
เออไปขี่แล้วก็จอด้แวะทาง
โอ
อ่า
เออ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 
มันมันสิโดนตรงถ่ายรูป
แต่ว่าคันเฮาถ่ายรูปด้นก็ได้
ก็ขึ้นอิงตามเบิ่งว่าแขกเขามาหลายบ่
อ๋อ
คันว่าเฮาแขกมาหลายเฮาก็จะจะกะเวลาเป็นอันนั้นให้
โอเคป่ะโอเคใส่ใส่อุปกรณ์
คือรถเรามีจำนวน
safety กัน
ตอนนี้รถเรามีจำนวนห้าคันเนาะคันหนึงจะเป็นคันของไกด์ไกด์เขาจะเป็นคน
สภาพบิ๊กเลือกเอาหมวกกันน็อกใส่สีหยังใส่สีฟ้าวะ
ใส่อันนี้ก่อน
เอ้ยคือเว้ยนี่เตรียมพร้อมเนาะจะออกเดินทางออกรบจะขึ้นมาใส่หมวกสีจะเบิ่งหมวกสีนี่มันสิเด่นกว่า นี่เริ่มกิจกรรมคนเริ่มมาหลายเลยเนาะเขาจะมีหาขั้นขั้นหนึ่งเป็นของไกด์เนาะอ่ะอันนี้คือรถ เอ ที วี เนาะที่ขี่เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันว่าจะได้ขี่ยาวส่ำใดตัวนี้ค่าขี่หรือว่าค่ากิจกรรมนี่แม่นหนึ่งแสนหกสิบแสนหกต่อวะแสนสามสิบห้าพันเนาะแล้วจะขึ้นไปถ่ายรูปไปเล่นกิจกรรมขี่เลาะเบิ่งธรรมศาสตร์อยู่นี่เนาะกำลังจะออกไปเนาะค่อนข้างจะควบคุมยากกว่ารถจักรได้นี่เป็นครั้งแรกเนาะที่ได้ขี่ เอ ที วี ไหวบ่ได้บ่บิ๊กได้บ่ได้บ่ฮะโอ้น่าจะได้ใส่แต่เบรกอย่างเดียวนั่นแหละบ่ส่งสิได้ใส่ไอ้อื่นดอกฮู้มาใส่เบรกอ้อแล้วกำลังจะพาปลาฮู้จะได้บิ๊กจะเป็นเส้นทางส้มธรรมศาสตร์เนาะโอ้จะเป็นขัวเนาะวายข้ามน้ำข้ามขัวโอ้คอนโทรลยากหน่อยนึงอ้าวมองบิ๊กลงหันเอ้ยมองบิ๊กลงหันวายครับบ่ไทยเบรกมือใส่ตัวไหนท่ามกลางสายน้ำตกเนาะเขาจอดถ่ายรูปก่อนไปถ่ายรูปถ่ายรูปนี่เขาจอดถ่ายรูปเนาะระหว่างกลางจะมีสายน้ำตกอยู่นี่จักหน่อยเขาย่างเข้ามาได้บ่อ้ายเขาย่างมาถ่ายรูปได้บ่แถวนี้
ไหนเขาย่างมา
ย่างเลาะเอาเนาะเขาเข้ามาหาเลาะถ่ายรูปอยู่นี่เป็นวิวไปเดี๋ยวเขาจะขับต่อไปอีกหน่อยหนึ่งเนาะว้าธรรมศาสตร์เห็นบ่ถ่ายวะถ่ายรูปบ่ถ่ายรูปบ่จะถ่ายรูปไหมไปถ่ายอีกไปว้าฮู้แถวนี้มีหมานะ ว้าว จะเป็นการส้มป่าเนาะ โดยการขี่รถ เอ ที วี เขามานี่รู้สึกว่าป่าดิบเป็นดิบเลยได้ยินเสียงธรรมศาสตร์บ่ <laughs> เฮ้ย เออ มีขัวอยู่เทิงนี่ จักหน่อยมาถ่ายรูปเนาะ ว้าว ว้าว เราผู้ไม่ย่อท้อต่อโชคชะตา เข้านี่ได้วะ อ่ะสองคนทันหอดใจละ รถหมอน้ำทางวะจัก เฮ้ย ตา
สองคน
เออสองคนนั้นอยู่ไส
ระดับ
รถหมอดบ่จัก รถจอดให้บ่
สงสัย
เฮ้ยสองคนนั้นยังบ่ทันได้มาเสาเขาบอกเด้เพื่อความปลอดภัยนะ ความประทับใจมาห้อง ปริมาณ มานำหลังกิจกรรมอยู่นี่เนาะคักบ่บีกเป็นครั้งแรกที่ขี่
แม่นแล้วบ่
เอ ที วี สุดยอด
ตอนใดมาเลาะ
ต้องได้มาลอง
แม่น
แต่แป๊บเดียว ไปถ่ายอยู่เทิงบ่ไปเบิ่งอลินอาบน้ำไปว่าไปเล่นน้ำลอยน้ำบ่ ใครอยากเห็นคนลอยน้ำยกมือขึ้น เดี๋ยวจังหน่อยถ้าลงเขาก็สิลงในรถนี่แหละ รู้สึกว่า คือฝนสิตกนี่เนาะบรรยากาศเบื้องนี้ แล้วกัน สองคนน่ะบ่เห็นสงสัยอันนั้น รถมอดอยู่กลางน้ำเนาะ
เรามีทีมงานไปนำ
แม่นต้องมีทีมงานไปนำมื้อนี้มากินข้าวก็รู้สึกว่าคนหลายก็ค่อนข้างจะบ่ประทับใจจุดหนึ่งคือบริการอยากช้าๆเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้กินข้าวบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเดี๋ยวจักหน่อยสิลงไปกินข้าวอยู่แถวในเมืองเติมอีก เพราะคนหลายบริการเลยบ่ทั่วถึงกันปานใดหั้นนะแต่ว่ากิจกรรมก็โอเคอยู่ เดี๋ยวเราสิไปเล่นน้ำหน่อยหนึ่งเนาะไปหาลอยน้ำจักหน่อยหนึ่งไปเบิ่งอลินลอยน้ำดอกบ่แม่นสะหอกลอยน้ำเองได้ แล้วก็เป็นการพักผ่อนเนาะเป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของคนเวียงจันทน์ที่เขาเจ้ามักมาหลิ้นมาเที่ยว ไปเลย นี่คือจุดโซนนางหลินเนาะ ว้าว เนาะ นี่คือการส้มปลาเนาะ โอ้ มันมีห้องให้ให้อยู่นำใดอยู่นี่นะ จะมีเป็นบ่อนให้นอนเนาะไผอยากมานอนก็นอนได้ไปไปเบิ่งปะอ๋อแม่นน่าจะแม่นอยู่นี่แหละเห็นสถิตเพิ่นมาหลินมื้อก่อนนี้เนาะแม่นบ่สถิตจะมาหลินนี่แม่นบ่แม่นแหละเห็นสถิตเพิ่นมาหลินเนาะก็จะเป็นโซนแบบว่ามีแขกบ่เออบ่มีเว้ยจะมีเป็นเตียงเนาะแล้วก็เป็นสถานที่ให้เรามานั่งเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติจั่งซี้ว้าว พอดีสายน้ำห้วยเนาะน้ำพุเพิ่นไหลมาแต่ทางภูพู้นในบริเวณของภูเขาควายจะมีเตาอันหนึ่งให้เราปิกนิก แล้วก็บ่อนนอนเพิ่นจะเป็นบ่อนนอนแบบนี้ว้าเป็นตาร้อนขนาดเลยเว้ย มีแอร์บ่ มีแอร์น่าจะดีบ่มีแอร์แบบนี้หั้นน่าจะบ่ไหวเพราะว่าบรรยากาศอยู่นี่กับอยู่น้ำกัดยอละปามันคนละบ่อนเดะน้ำกัดยอละปาจะตั้งอยู่ที่อุดมไซเนาะซึ่งอยู่อุดมไซอากาศมันจะเย็นกว่านี้ แต่อยู่นี่อากาศมันจะบ่ค่อยเย็นปานใดมันจะอบอ้าวหลายกว่าคันฝนตกนี่ถือว่าโอเคคันฝนบ่ตกนี่แม่นโอ้ยสุดยอดความร้อนก็คือแบบตอนนี้แหละเนาะร้อนแรงโอ้อยู่นี่ค่ะเว้ยมันเป็นบรรยากาศในครัวที่เพิ่นสร้างขึ้นมาเนาะแล้วก็บริเวณห้องพักของเพิ่นอยู่เทิงนี้แสดงว่าถ้าไผมาพักมานอนหั้นนะเขาจะอนุญาตให้ขับรถขึ้นมา แต่ถ้าว่าเรามาหลิ้นหรือว่ามาหลิ้นกิจกรรมมากินอาหารซื่อๆแม่นเราเสียคนละสามสิบพันเพื่อจะขี่รถตุกๆของเพิ่นมาเนาะอู้บรรยากาศสวยดีเว้ยอยู่ในป่าถ่ายรูปงามได้นี่แนวนี้เนาะค่ะเออมีหมานำโอ้เส้นทางตัวนี้แม่นเส้นทางรถ เอ ที วี อันนี้จื่อบ่
จะให้ขี่ผ่านมา
เออ แม่นก็ขี่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ล่ะอันเด้สายน้ำห้วยได้ยินเสียงบ่อู้อู้อู้เสียงรถค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งเนาะมาเบิ่งน่ะโอ้ยมีเครือนำเฮ้ยมีตัวหมานำตัวหมาตัวหมาเห็นบ่ตัวหมาอันนี้เขาจะขี่รถ เอ ที วี แต่ว่าเขาขี่มาฮอดนี่ได้นี่ว้าว สุดยอดเลยจ้ะเราต้องถ่าก่อนเนาะบ่ซั้นเขาสิตำเรา <laughs> เดี๋ยวโดนตำไม่รู้เรื่องนะจ๊ะไปค่ะเว้ยขี่เราก็มาขี่แบบนี้เนาะโอ้ <laughs> เปียกเบิดขาเลยเดี๋ยวเราสิย่างไปหม้องครัวอู่ตรงพุ่นเนาะปะรถไปก่อนเพราะตอนนี้เราบ่สามารถ ย่างไปได้ เดี๋ยวย่างไปรถสิตำ โชคดีนะเพื่อน โชคดีนะเพื่อน
โชคดีนะพี่
เธออย่าไปตกขัวเหมือนกับเจ้าบิ๊กตกนะเพื่อน
มีการขายกันเกิดขึ้น
มันจะมีเส้นทางใช้เส้นทางม่านทางลงไปทางลงอุ้ยหมด เห็นด้วยแถวนี้ก็เปรี้ยวแท้
เส้นทางนี้แม่นหยัง
อ้าว เส้นทางนี้ถึงไปไหนไหนเนี่ย
บ้านพักคน
บ้านพัก <laughs> กลับกลับกลับเถอะ นี่ก็เป็นทริปสั้นๆเนาะสำหรับการมาฮอดเวียงจันทน์ของสหองมื้อทำอิฐสหองเดินทางมาฮอดวันเสาร์มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะแล้วก็ไอ้ผู้เพิ่นพาออกมาหลิ้นเลยเราก็เลยออกมาหลิ้นอยู่สถานที่ที่นี่เนาะเพิ่นว่าใกล้ๆกันกับเวียงจันทน์แล้วก็เป็นบ่อนท่องเที่ยวบ่อนพักผ่อนที่คนนครหลวง เขาเจ้านิยมกันออกมาเที่ยวอยู่สถานที่ที่นี่ในช่วงเวลาวันเสาร์และวันอาทิตย์เนาะ แล้วก็ถือว่าโอเคมื้อนี้น่าจะฝนกำลังสิตกนี่แหละอากาศอ้าวแบบอ้าวแรงอีหลีใด ร้อนร้อนแรงอีหลีเนาะ แล้วก็คิดว่าอีกบ่โดนฝนก็คือสิตกลงมาแล้วแหละ แล้วมื้อนี้เราก็น่าจะ พาเบิ่งบรรยากาศประมาณนี้เนาะเราก็ได้เล่นกิจกรรม เอ ที วี เนาะแล้วก็พามาเบิ่งขัวอู่ ซึ่งอยู่นี่หั้นน่ะมันก็กิจกรรมคล้ายๆกันกับอยู่น้ำกัดยอลปาทุกอย่างเลยต่างแต่ว่าอยู่นี่มันจะน้อยกว่าแล้วก็มันใกล้กว่าถ้าน้ำกัดยอลปาเนาะเราจะเดินทางออกไปที่อุดมไช แต่อยู่พู้นก็จะแบบ มันมีจะคักกว่านี้ติใหญ่กว่านี้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นแห่งที่สองเนาะ แต่สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะขอบใจท่านผู้ชมที่เบิ่งแต่ต้นจนจบและไผมีสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่า อยากให้สหองไปไสในนครหลวงเวียงจันทน์ก็อย่าลืมแนะนำให้สหองเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย เด้อ